นิทานชาดกเรื่องกระต่ายตื่นตูม ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งริมทะเล ไม่ห่างจากกรุงพาราณสีมากนัก มีดงตาลแห่งหนึ่ง มีต้นมะตูมขึ้นปะปนอยู่ ในบริเวณนั้นมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ได้อาศัยใบตาลแห้ง เป็นที่พักอาศัยอยู่เสมอ ออกไปหาอาหารกินดีกว่า อ้ำ อ้ำ กินให้หมดเลย แจบ แจบ นี่เธอค่อยๆกินก็ได้ อิ่มแล้วพวกเรามาทำความสะอาดบริเวณนี้กันเถอะ เอาสิ ไม่เอาละ ฉันไปนอนก่อนดีกว่า ดูสิ กินแล้วก็นอน ขี้เกียจจังเลย กระต่ายน้อยกินอิ่มแล้วก็หลบเข้าไปนอนใต้ใบตาลแห้ง ด้วยความไม่รู้จักประมาณในการกิน กระต่ายน้อยจึงคิดฟุ้งซ่านไปถึงเรื่องแผ่นดินถล่ม โอ้ย อิ่มเหลือเกิน ถ้าหากเกิดแผ่นดินถล่ม เราจะหนีไปทางไหนถึงจะดีหนอ ครูน อะ อะไรกันนี่ ช่วยด้วย แผ่นดินถล่ม ช่วยด้วย ฝันไปหรือนี่ ในขณะที่กระต่ายน้อยหลับอยู่นั้น ได้มีผลมะตูมสุกลูกหนึ่ง ตกลงมาจากต้น ใกล้กับบริเวณที่กระต่ายนอนอยู่ เฮ้อ แค่ความฝัน นอนต่อดีกว่า เสียงผลมะตูมตกลงมาบนใบตาลแห้ง ทำให้กระต่ายน้อยตกใจ จนไม่ทันตั้งสติหาเหตุผลใดๆ พุ่งสุดตัวไปข้างหน้า แล้วร้องตะโกนลั่น จากช่วยด้วย แผ่นดินถล่ม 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 พวกเราหนีเร็ว อะไรนะ แผ่นดินถล่ม กระต่ายตัวอื่นๆ เมื่อได้ยินเสียงร้องว่าแผ่นดินถล่ม ก็เชื่อทันที โดยไม่คิดไตร่ตรอง วิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่น จนรวมเป็นกระต่ายฝูงใหญ่ ลูกพี่ดูเจ้ากระต่ายฝูงนั้นสิ มันกำลังวิ่งมาหาเรา ฮึฮึ เจ้ากระต่ายเอ๋ย ไม่รู้หรือว่ากำลังวิ่งมาหาความตาย ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าโอ้ย แผ่นดินถล่ม เมื่อกี้พวกมันว่าอะไรนะ มันว่าแผ่นดินถล่มนะ แวกช่วยด้วย แผ่นดินถล่ม ลูกพี่คอยด้วย ฝูงกระต่ายวิ่งไปพางร้องตะโกนไปพางจนรั่นป่า สร้างความตื่นใจแก่หมู่สัตว์ทั้งหลาย แผ่นดินถล่ม อะไรนะ แผ่นดินถล่ม แย่แล้วหนีแล้ว สัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ยินเสียงร้องว่าแผ่นดินถล่ม ด้วยความกลัวตายต่างก็วิ่งหนีตามกันไปอย่างไม่คิดชีวิต พวกเราหนีเร็วแผ่นดินถล่ม อีกมุมหนึ่งอันสงบ ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญาราชสีห์ผู้เป็นใหญ่ในป่าแห่งนั้น ครืน เอ๊ะ เสียงอะไร ครืน ครืน หนีเร็ว แผ่นดินถล่ม เมื่อได้ยินพวกสัตว์ทั้งหลาย พากันร้องว่าแผ่นดินถล่ม พญาราชสีห์ก็มิได้ปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำ แต่กลับครองสติไว้ได้อย่างดี เป็นไปได้อย่างไร อยู่ดีๆแผ่นดินถึงจะถล่มได้ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ โครม แย่แล้ว ข้างหน้าเป็นทะเล หากวิ่งต่อไป สัตว์ทั้งหลายต้องตกทะเลตายเป็นแน่ ด้วยอำนาจแห่งกรุณาธรรม พญาราชสีห์จึงรวบรวมพละกำลังทั้งหมด วิ่งมาดักหน้าสัตว์ทั้งหลาย พร้อมกับบรรลือสีหนาทคำรามราวกับฟ้าร้องสามครั้ง โฮก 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 เอี๊ยบ สัตว์ทั้งหลายเห็นพญาราชสีห์อยู่เบื้องหน้า ต่างมีความเกรงกลัวต่อพญาราชสีห์เป็นอย่างยิ่ง จึงยืนสงบอยู่ ไม่กล้าวิ่งต่อไป ท่านเจ้าป่า เกิดอะไรขึ้น พะพะพะแผ่นดินถล่มครับ ใครเป็นผู้พบเห็นแผ่นดินถล่ม เออ ข้าได้ยินพวกช้างร้องว่าแผ่นดินถล่ม ข้าเลยวิ่งตามพวกสัตว์ต่างๆมาครับ เจ้ารู้ไม่ใช่หรือ บอกท่านไปสิ เฮ้ย ข้าไม่รู้เรื่อง ข้าได้ยินเจ้าสิงโตร้องมาอีกที เจ้าสิงโต เจ้ารู้นี่ บอกท่านพญาราชสีห์ไปเสียสิ อ้าว ข้าไม่รู้ครับท่าน เจ้าเสือสิครับรู้ เอ เฮ้ย อย่าโยนมาทางนี้สิ ข้าก็ไม่รู้ครับ เจ้านี่สิ รู้ สัตว์ทั้งหลายต่างซัดทอดกันไปเรื่อยๆ เพราะวิ่งหนีตามกันมาโดยขาดสติไตร่ตรอง จนในที่สุด เจ้านี่แหละครับท่าน เออ เมื่อรู้ตัวผู้ที่เห็นแผ่นดินถล่ม พญาราชสีห์จึงเข้าไปสอบถาม เพื่อค้นหาความจริง เจ้าเห็นแผ่นดินถล่มจริงหรือเจ้ากระต่ายน้อย จ้า จริงครับ เจ้าอยู่ที่ไหนจึงได้เห็นแผ่นดินถล่ม ข้าพเจ้าซุกนอนอยู่ใต้ใบตาล ใกล้โคนมะตูมในดงตาล ก่อนนอน ข้าพเจ้าคิดไปว่า ถ้าแผ่นดินถล่มแล้ว จะหนีไปทางไหน ครั้นเคลิ้มๆอยู่ ก็ได้ยินเสียงแผ่นดินถล่ม จึงได้วิ่งมา แต่ไม่ได้เห็นว่าแผ่นดินนั้นแตกแยกเป็นอย่างใด อืม ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงพาเราไปดูที่ตรงนั้น ครับ พวกเจ้าทั้งหลาย จงรออยู่ที่นี่ละ ครับครับ จากนั้นกระต่ายน้อยได้นำทางพญาราชสีห์มาจนถึงที่เกิดเหตุ อยู่ที่ไหน อยู่ตรงนั้นล่ะครับ แต่ข้าพเจ้าไม่เข้าไปนะครับ ข้าพเจ้ากลัว ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงคอยอยู่ที่นี่ ครับ พญาราชสีห์เดินเข้าไปในบริเวณที่กระต่ายบอก ด้วยความระมัดระวัง และสำรวจทุกสิ่งด้วยความรอบคอบ นี่ไงล่ะ ต้นเหตุ ที่แท้ลูกมะตูมตกลงมาบนใบตาลแห้ง จึงเกิดเสียงดังจนกระต่ายคิดว่าแผ่นดินถล่ม สัตว์ทั้งหลายเกือบต้องเสียชีวิต เพราะเชื่อตามเสียงผู้อื่น โดยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีเสียก่อน เมื่อรู้สาเหตุแล้วพญาราชสีห์จึงนำกระต่ายกลับไปหาหมู่สัตว์ทั้งหลาย แล้วประกาศให้สัตว์ทั้งหลายทราบตามความเป็นจริง ด้วยอำนาจแห่งกรุณาธรรม และความเป็นผู้สุขุมรอบคอบ รู้จักใช้สติปัญญาไตร่ตรอง พญาราชสีห์จึงสามารถรักษาชีวิตสัตว์ทั้งหลายไว้ได้ และนำความสงบสุขมาสู่ป่าใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เกือบเอาชีวิตไปทิ้งทะเลเสียแล้วไหมล่ะ กลับบ้านกันเถอะพวกเรา ข้อคิดจากชาดก หนึ่ง เมื่อต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ควรมีสติ อย่าผลีผลามด่วนตัดสินใจ เพราะอาจเกิดผลเสียได้ สอง อย่าเชื่อข่าวลือจากผู้อื่น โดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน สาม ผู้นำที่ดีจะต้องมีความสุขุมรอบคอบ ไม่ตื่นข่าวสาร ควรตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเสียก่อน สี่ ผู้นำที่ดีต้องมีความเมตตากรุณา เสียสละ และเมื่อเห็นสิ่งใดอันจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ส่วนรวม ก็ไม่เพิกเฉย รีบเข้าไปดูแลแก้ไขปัญหานั้นๆ